วันนี้ผมมีข่าวดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวเกษตรกรต้องฟังข้อมูลนี้ไว้ ย้ำกันอีกหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้ปุ๋ย แล้วก็ผลผลิตออกมาไม่งอกเงยอย่างเป็นใจที่ต้องการเอาไว้จะทำอย่างไรดี ปัญหานี้วันนี้แก้ไขและก็มีทางออกแล้วนะครับกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านที่จะมาพูดคุยในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรโดยเฉพาะด้วยนั่นเองนะครับท่านแรกนะครับคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับชื่อนี้คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับประธานกรรมการจากบริษัทแทนคุณแผ่นดินสยามนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
แล้วก็ท่านที่สอง ที่นั่งอยู่กับเราในตอนนี้นะครับ คุณปริญญานะครับนินรัตนขุนนะครับ ซี อี โอ จากบริษัทแทนคุณแผ่นดินสยามเช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
ครับผม
ถามถึงที่มาที่ไปกันก่อนนะครับ ว่าจุดเริ่มต้นของบริษัทเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
เจอกับน้องเอ่อคุณโจ
ครับ
ครับ
พสิทธิ์ปุ๋ยนี่ก็ได้มาชวนมาทำธุรกิจเกี่ยวกับสารแทนคุณบัวหันษา
ครับ อ่ะ
ซึ่งก็เป็นอาหารของพืชนี่แหละ
ครับ อืม ครับ
ก็ได้พูดคุยกันหลายรอบหลายครั้งหลายหน
อืมครับ
จนในที่สุดก็ลงเอยด้วยการทำธุรกิจร่วมกัน
อ๋อ เอาฟันธงง่ายๆเลยว่าตอนนี้ธุรกิจของบริษัทก็คือ
นี่ทำสารแทนคุณบัวหันษาอาหาร
ใน
ครับ
อาหารของพืช
เป็นปุ๋ยนั่นแหละ
นะฮะเป็นอาหารของพืชไม่ว่าจะเป็นข้าว
ถูกไหม อ่า อ่า
ข้าวโพดหรือจะเป็นพืชผักผลไม้
ใช้ได้หมด
ครับ
หรือจะเป็นยางพาราอะไรเงี้ยได้หมดเลยครับผม
อ๋อ ฮะ ครับโอ้โหหลายอย่างเลย
เดี๋ยวแบ่งแยกคุณตี้แบบนี้
อ่า ครับ เป็นยังไงครับ
คือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องการใช้ปุ๋ยนะครับ
อืม
ปุ๋ยในบ้านเราเนี่ยมันจะมีปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับ ยอดขายต่อปีเนี่ยสองแสนกว่าล้าน
เยอะมาก
ที่อยู่ในธุรกิจนี้นะครับ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสมมติพอข้าวไม่เขียวเขาใช้ยูเรีย
อ่า
อืม
ครับ
เสร็จปุ๊บหลายคนไม่ทราบนะครับ เวลาเราหว่านยูเรียไปปุ๊บเนี่ย
อ่า
พอเราไปตอนกลางวันเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเดินไปที่ท้องไร่ท้องนา มันจะเห็นเหมือนเป็นยิบยิบยิบเป็นละอองน้ำ
อืม
เขาก็คิดว่าเป็นความสวยจากละอองน้ำ
ครับ
จริงๆไม่ใช่ครับ
อ๋อ
การระเหิดของสารเคมีเนี่ย พอโดนแดดเนี่ยมันจะหายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เท่ากับพี่น้องเนี่ย
อืม
ฮะ
เวลาที่เขาใส่ยูเรียไปสมมติหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบสมมติคิดว่ากระสอบละ
ครับ ครับ
หนึ่งพัน บาทเนาะเขามีอยู่
ครับ
สิบ ไร่เท่ากับใช้
ฮะ
สิบ กระสอบ ก็คือค่าปุ๋ยยูเรียเนี่ย
ครับ
หนึ่งหมื่นใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ
เงินที่หายไปเนี่ยร่วม สี่พัน นะครับ
โอ้โฮ
เพราะเขาไม่เข้าใจว่าไอ้ดินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องการแต่ค่ายูเรียอย่างเดียวหรือว่าค่า
ครับ
เอ็น อย่างเดียว
ฮะ
แต่เขาไม่เคยรู้ว่าเมื่อก่อนพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเนี่ยไม่เคยใช้สารเคมีเลย
อืม ครับ
เพราะว่าดินมันดีปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็ได้ข้าวเยอะแต่พอเราใช้สารเคมีมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ต้องใช้เหมือนเหมือนต้องฉีดยาตลอดเวลา
ครับ ฮะ ครับ อา ครับ อ๋อ
เหมือนว่าอุ๊ย
ฮะ
ฉันอยากจะโต
ครับ
ไม่มีแร่ธาตุนี้
ผมเท่าที่ผมมองนะว่าดินหน้าดินก็เหมือนหน้าคนเราเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ถ้าดินถ้าหน้าเราเนี่ยใช้ครีมที่ไม่ถูกกับหน้าเราเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าเละให้หน้าพังได้
ฮะ โอ้โฮ อันนี้ก็คือไปถึงหน้าเลยนะครับ
ยังยังยัง ฮะใช่ครับดินก็เหมือนกันถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยเคมีมากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้หน้าดินเนี่ยแข็งแข็งแล้วก็ไม่สามารถที่จะ
อืม
ใช่
เปิดให้น้ำลงไปได้ที่น้ำท่วมทุกวันเนี่ยเพราะว่าหน้าดินมันแข็งและที่
อ๋อฮะ ครับ
ครับ
อ๋อ
สำคัญเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องมาใช้สารแทนคุณบัวหันสามเนื่องจากว่าเป็นการลดโลกร้อนด้วย
ฮะ
เราอยากบอกว่าเราเป็นธุรกิจเกษตรที่ทันสมัยที่สุดในโลกเอาอย่างนี้ดีกว่า
อาเดี๋ยวดังขึ้น
นะครับ เพราะว่าเรามี
ครับ
เว็บไซต์สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจอยู่ปัจจุบันนี้
อืม ครับ
อืม
ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมงานกับเราผ่านทางเว็บไซต์
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟต์สยาม ดอท คอม
ครับ
ครับ
นะครับสามารถเข้ามาเป็นทีมงาน
อ๋อ
ค่าสมัครสมาชิกก็ง่ายๆครับเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาท
โอ้ ไม่แพงเลย
อืม
ใช่ครับหลังจากนั้นเลือกซื้อแพ็กเกจที่เราวางเอาไว้
อืม
อืม
สี่กระสอบ
ครับ
สิบสาม กระสอบจนถึงหกสิบห้า
ครับ
กระสอบนะครับก็คือมีราคาตั้งแต่
ครับ
สองพัน บาทจนถึง สามหมื่นห้าพัน บาทที่เลือกซื้อแพ็กเกจเรา
อื ม ครับ
ราคาสินค้าของเราเนี่ยที่ข้างกระสอบเนี่ยจำหน่ายจำหน่ายอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบต่อ
ครับ
อืม
กระสอบแต่ถ้าในราคาสมาชิกตกประมาณห้าร้อยเอง
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แพงเลยนะครับตอนนี้ไฮไลท์อยู่อย่างนี้ครับ
โอ้โฮไม่แพง ครับ อา อยู่ตรงไหนเอ่ย?
เราเป็นเว็บเรามีเว็บไซต์นะครับในการที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจหลังจากที่เราได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทแล้วนะครับ
ครับ อื ม ครับ
เราก็จะมีระบบนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์นิดนึงนะครับ
ครับ
ผมจะโชว์ระบบให้ดูเลยนะครับว่าระบบของเราเนี่ยนะครับมีความทันสมัยที่สุดในโลกเอางี้ดีกว่าครับเพราะว่าวิธีการสมัครเนี่ย
ครับ
เราสามารถสมัครผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ไปชำระเงินที่ไหนครับพี่ยงครับ
ครับ อะ ชำระเงินได้ที่ไหน
ที่
เซเว่นอีเลฟเว่น
บ้างครับเซเว่นอีเลฟเว่น
อ่าที่เคาน์เตอร์
ครับผม
อ๋อเคาน์เตอร์เซอร์วิส
เซอร์วิสเลย
เคาน์เตอร์เซอร์วิสเลยครับ
ง่ายๆโอ้โฮง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับ
ง่ายครับ
ครับ
วิธีการสมัครมีสองช่องทางครับก็คือช่องทางแรกก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะครับสมัครแล้วก็ปริ้นบาร์โค้ดผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับไปชำระ
อืม
อืม
เงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเลยวิธีที่สองคือส่ง
ครับ
message
ครับ
สมมติผมอยากจะ
เอส เอ็ม เอส ส่งเข้าไปเลย
ใช่ผมอยากจะชวนคุณตี้เข้ามาร่วมธุรกิจผมก็ขอเบอร์มือถือไว้ผมก็ส่ง message ไปถึง
ครับครับ ครับ ครับ
คุณตี้เลยคุณตี้ก็เอา message นะครับไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้เลย
ครับ โอ้โฮ นี่ก็ง่ายอย่างนี้อีกทางหนึ่งด้วย
อืม ง่ายง่ายครับง่าย
นี่ครับนี่เป็นซอฟต์แวร์ของเราครับ
โอ้โฮ ครับ
ซึ่งไฮไลท์ของเราครับซอฟต์แวร์ของเราเนี่ย
อะขอขยายนิดหนึ่ง
อย่างวันนี้ครับมียอดขายเข้ามาแล้ว
อะขอดันขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้แบบ real time นะครับวันนี้มียอดขายเข้ามาแล้ว แปดหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท
อันนี้คือสด ๆ เลยเหรอครับ?
สดๆฮะสด
ใช่ครับ ยอดขายสองเดือนครึ่งเนี่ยบริษัทเราทำไปสิบสามล้าน
โอ้โฮ ครับ ครับ
คือคือเรากล้าโชว์ว่าเรามียอดขายจริงๆเพื่อให้สมาชิกที่เข้ามาร่วมธุรกิจเนี่ยเขามั่นใจว่าธุรกิจเรามันเป็นของจริง
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วเราก็มีการชำระมีการคำนวณคอมมิชชั่นเป็นวินาทีมีการปันผลเงินแบบนี้ครับได้หนึ่งบาทสามบาทหกบาทอันนี้คือรายได้ที่โชว์ผ่านทางระบบทางซอฟต์แวร์นะครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
สามารถดูทีมงานว่าเรามีการสปอนเซอร์คนหรือว่าชวน
ครับ อืม
network ของเราเนี่ยไปกี่คนผ่าน
ครับ
ผ่านทางระบบเครือข่ายนี่อันนี้เป็นรหัสของพี่ยิ่งยงเลยนะครับ
ครับ ครับ
เราไม่มีแบบว่าติดแม่ทีมติดบริษัทไม่ใช่
อ๋อ
ทุกคนเป็นทีมงานหมดพี่ยงเองยังต้องสปอนเซอร์คนผมเองยังต้องสปอนเซอร์คนเ
ครับ ครับ ครับ
ๆอืม
พื่อให้องค์กรเราอยู่ได้นะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราสามารถทำทำได้นะครับแล้วก็สามารถดูโบนัสครับ
ครับ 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 โอ้โฮ
โบนัสของคอมมิชชั่นต่างๆนานาก็ดูผ่านระบบทั้งหมดเลยอันนี้คือไฮไลท์ของเรานะครับ
ครับ ครับ นี่เป็นระบบที่ทันสมัยมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับแล้วเวลาสมัคร
ทันสมัยมาก
ครับ
สมัครก็แค่กดสมัครครับก็มีระเบียบการทั้งหมดนี้เราได้สคบเรียบร้อยนะครับมีทั้งสคบในการจำหน่ายทางธุรกิจเครือข่ายแผน
ครับ ครับ อ๋อมั่นใจได้เลยว่าไม่มีอะไรซับซ้อน
แผนการตลาดนี้ผ่าน ใช่ครับแผนการตลาดนี้เราจ่ายอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาร่วมเนี่ยกลยุทธ์ง่ายๆครับ
ครับ ครับ
เรามีค่าแนะนำ
ครับ
มีการจ่ายแบบ cycle bonus
อา
อืม
ก็คือเป็น binary
ครับ
สูงสุดเนี่ยให้ถึงสองล้านบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็
ครับ
สมมติสร้างสายงานโตแค่ข้างเดียวให้ สี่แสน
ครับ
นี่คือไฮไลท์ของเรา นี่ก็คือการสมัครผ่านทางเว็บไซต์ครับ
อื
ก็จะมีหน้าสมัคร
ม
แล้วมันก็จะส่ง
ครับ
alert มือถือนะครับไปที่
ครับ
ลูกค้าเลยให้เขาไปชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสเนี่ยครับ
ครับ ครับ
อืม
นี่คือการสมัครสมาชิกของเราผ่านทางเว็บไซต์เลย
ครับ อ๋อนี่ก็ใส่รายละเอียดกรอกข้อมูลลงไปนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เลือกแพ็กเกจเนี่ยครับ นี่คือไฮไลท์
ครับ โอ้โฮ นี่เป็นระบบที่ทันสมัยมากเลยนะครับ
นี่คือไฮไลท์ ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราสามารถเข้าไปเช็กรายละเอียดต่าง ๆ ได้แบบ real time อีกต่างหาก
ใช่ครับ
นะครับ
ต้องเป็นสมาชิกครับ
ต้องเป็นสมาชิก
ฮะเป็น
เห็นทันทีเลยเห็น
นะครับ
สมาชิกทันทีเลย
ทันทีเลย
ครับอย่างนี้แล้วตอนนี้เนี่ยก็เลยสงสัยว่า
ทันทีเลย
เอ๊ะ แล้วอย่างนั้นธุรกิจตอนนี้เนี่ยมีการขยายสาขาก้าวไปไกล ข ขนาดไหนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เรามีสมาชิก สอง เดือนเนี่ยประมาณเกือบพันราย
เกือบ พัน รายแล้ว
ยอดขายประมาณ สิบสาม ล้านกว่า
โอ้โฮ เติบโตต่อเนื่อง
โอ้โห ต่อเนื่องครับ
นะครับแล้วผลตอบรับจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ต่อเนื่องครับ ตอนนี้มันโตด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ได้โตด้วยแผนการตลาด แผนการตลาดอาจจะสู้บริษัทบางบริษัทไม่ได้นะครับ
ครับ
ต้องยอมรับ
อา
อืม
ว่า
ครับ
เราไม่ได้เล่นมันนี่เกมที่ไม่ใช่เอาเอาเงินมาล่อให้เงินต่อเงิน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราจ่ายแบบจริง
ครับ
ๆ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีปุ๊บแล้วจะไม่ได้แล้วจะอยู่เฉยๆแล้วได้เงินไม่ใช่ ถ้าคุณไม่สปอนเซอร์คน
อา
คุณไม่
ครับ
คุณไม่ทำงานก็คือไม่ได้เงิน
ชวนคนคุณก็ไม่ได้
อืมครับ
นะครับ
ก็คือทำงานก็จะมีผลตอบแทนกลับคืนมาที่เรานั่นแหละ
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับ แล้วในส่วนนี้เองเนี่ยพี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยที่มีการใช้ปุ๋ยไปแล้วผลตอบรับกลับมาเขาพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน
ซื้อซ้ำครับ ไปบอกชาวบ้านตอนนี้
ครับ
พิษณุโลกนะครับพิจิตรนครสวรรค์
ครับ อา ครับ
เชียงใหม่เวียงป่าเป้าคือกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ใช้สารแทนคุณเกือบทั้งหมดละ
อา ครับ โอ้โฮ เรียกว่าขยายไปไกลเลยนะครับตอนนี้
โห
คือเราดีใจตรงที่ว่าเอ่อเกษตรกรที่เคยใช้ของเราแล้วมาซื้อซ้ำเนี่ยมันมันมันดีใจตรงนี้
ครับ ครับ อื
ครับ
ถ้าเกิดคนที่เคยใช้แล้วไม่ซื้อซ้ำเนี่ยถือว่าของเราไม่ดี
ม ครับ ครับครับ
ใช่
พอดีเกษตรกรคนที่ซื้อแล้วใช้แล้วเนี่ยมาซื้อต่ออีกเนี่ยมันถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ผลตอบรับได้ดีมาก
ยัง อ๋อ คือมันเป็นความภาคภูมิใจเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ แล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยในส่วนของการที่พี่น้องชาวเกษตรกรใช้ไปแล้วไม่มีผลตอบรับกลับมาดี กำลังจะหมายถึงกระบวนการการผลิตของโรงงานเป็นยังไงครับตอนนี้ ครับ
โรงงานเราเปิดมาปีนี้ปีที่สิบห้า
ปีที่ สิบห้า แล้ว
ปีที่สิบห้าโรงงานเราชื่อโรงงานประสิทธิ์ปุ๋ยไทยอินเตอร์
นะครับ ครับ
นะครับ โดยมีกรรมการผู้จัดการคือพี่โจหรือว่าพี่ประสิทธิ์นะครับ
ครับ
ก็คือ ท่านเนี่ยรู้เรื่องนี้มาเยอะแล้วแล้วก็โรงงานของเราเนี่ยได้
ครับ
ไอ เอส โอ มาประมาณ เจ็ด ปีละ
โอ้โฮ เจ็ด ปีแล้ว
คือ ไอ เอส โอ เนี่ยเราต่อเนื่องตั้งแต่ ไอ เอส โอ แรก ๆ เลย ตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับ จนถึงตอนนี้ปี
ครับ
สองพันสาม
ครับ
ที่เราได้ ไอ เอส โอ จากประเทศอังกฤษ
ครับ
นั่นหมายความว่าทุก process ของการผลิตเนี่ยคือต้องผ่านมาตรฐาน ไอเอส
อื
โอ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยในข้างกระสอบของเราเนี่ยก็จะมีโลโก้มีบอกเลยว่า
มนะครับ ครับ ครับ
ไอเอสโอ
ครับ
ปีไหน
ครับครับ
อันนี้คือความมั่นใจได้เลย
ครับ ครับ ทีนี้อยากจะเห็นภาพของโรงงาน
ครับ
อยากจะเห็นดูกระบวนการผลิต